เรานี่
ปลาคอโลเท่าไหร่ครับนี่
ยางอีงาม
150เด้อครับเด้อปูแดงนี่โลเท่าไหร่ครับปูแดง
ปลาดุกนาหามได้จ้ะ
ปลาคอนี่ก็ของหน้าบ่ยายนี่ สวัสดีครับพี่น้องสวัสดีพี่น้องทุกผู้ทุกคนครับมื้อนี้ผมอยู่ตลาดไทยลาวบ้านนาดครับ ตลาดไทยลาวบ้านนาดตำบลบ้านกลางอำเภอเมือง จังหวัดนครพนมครับผม ตลาดบ้านนาดเพิ่นสิเปิดทุกเสาร์วันอังคารนะครับ เป็นตลาดไทยลาวของค้าของขายส่วนมากก็สิเป็นของพี่น้องสปป.ลาวเฮาครับเพิ่นขนขึ้นมาขาย มีแทบทุกสิ่งทุกอย่างนะครับอาหารตามฤดูกาล เท่าที่เห็นหลายๆตอนนี้ก็สิเป็นปลาครับปลา ปูนา กบเขียดเป็นอาหารตามฤดูกาลบ้านเฮาล่ะครับ นะพี่น้องมึงเนี่ยมันว่างย้ายไปพุ่น ไป พาพี่น้องย่างเบิ่งดูแต่ว่าคนคึกคักอีหลีครับมื้อนี้ มึงที่ล่ะ บรรยากาศคึกคักแห้งครับผม นี่นะพี่น้องเลย บักฮงบักหอยก็มี ผักตอกบหน้า มันบากกระบกก็มี หั่งตอ นะพี่น้อง ป่า โลละ40 บาทเด้อพี่น้องเด้อปลาอันนี้
นี่ล้างให้เพิ่นนี่สองตัวนี่
ตัวอ่อนซ่อนนะครับเด้อ เฮ้า ย่างไปเบิ่งดู ย่างไปพุ่นมีหยังอีกแน่
จะบอกว่าปลาสามตัวเด้อ
หมากหอย
นี่เนี่ยอัน140ปลาดุกเรานี่
ปลาคอโลเท่าไหร่ครับนี่
ยางอีงาม
150เด้อครับเด้อปลาคอมีแต่ตัวงามๆตัวพอดีเลือกได้อีกต่างหาก
พอดีแก้ว
ตัวพอดีเลยครับ ปลาลงลีแล้วบ่
ใส่หม้อ
โอ้ปลาไซมอง
อันนี้น่าจะพอลง
ปลาดุกนะ จักบาทแล้วแม่ปลาดุกนะ
7 ขีด
7 ขีด 140
เพิ่งเนี่ยพี่น้องหลายหลีเลยครับเด้อปูปลาหน้าน้ำเพิ่น นี่นะบักหอย
ตัวเดี๋ยวหลาย
อยากเอาไปปล่อยยังวะ ฮะ โมเมียนอยากได้ปลาคอไปปล่อยไหม
เอาปลาคอไปปล่อยมันก็กินกบเจ้าแล้ว
กบมันตัวใหญ่ไม่ได้กบที่จะกินปลาคอมาทำกาแล้ว มันพอเดี๋ยวตัวใหญ่ปานนั้นแล้วตัวซ้ำปูมือมองหันนั่นน่ะ
ไปเอาปลาดุก
อยากได้ปลาคอนำมันนะ
เอาปลาดุกเสื้อผม
ปลาดุกมันบ่กินซะบ่
อ๋อปลาดุกมันละบ่กินมันเงียง
โอ้ย แล้วว่าเอาปลาดุกมันจะมีเงียงแล้ววะ โอ้ไปเลาะเบิ่งเฮาเลาะเบิ่ง พุ่นเพิ่นสิมีสองข้องนะครับเด้อสองอันทางในพุ่นนะ มาเข่ง เท่าพุ่นนะพี่น้อง เออปลาคอน้อยนี่โลเท่าไหร่ก็ครับ โล90 บาทเฮ้ยคือโตพอดีแท้ <laughs> ว่ามันปลาลงเรียวโลดผมว่า <laughs> แต่ว่ามันบ่มีที่ฝนบ่ตก <laughs> ปูนะปูแดงครับ <laughs> ปูแดงนี่โลเท่าไหร่ครับปูแดง
150
ปูแดงโลละ150พูนะ ปลาเข็งหน่อยโตพอดีพอดี กบหน้าเล่าพุ่นนะ กะซาหนึ่งกะซ่าหนึ่งพี่น้องเลย เท่าก็มี20 บาท ครับ
โลหนึ่งนะ โลหนึ่ง
เขียดโม่เขียดโม่ นะพี่น้องไปเลาะเบิ่ง เพราะว่าปลาดุกปลาดุก
เรียกว่าได้คู่นี่นะ
ปลาคอหน่อย ปลาคอน้อยแล้ววะ
เอาร้อยนึงก็ได้เมื่อเนี่ย
นั่นเลยครับอุ้ย
ได้จะเฮาเนี่ยตะเก้าพันจ้า
<laughs>
นี่ของเฮานี่
อยากไปล้างดิ
เราลุยขี้ตมมาพอเรา
40 บาท
อันนี้ ปลาร่วมหมดเลย ปลาคอปลาดุกหน่อย
หน่วยครับอันนี้ด้วยส่วนเมื่อใส่
เรื่องนี้พี่น้อง คุณนะ พี่นะปลาคอ อีปู มันเบิดละบานเนี่ยก็ยังเห็นปลาคอหน่อยปลาดุกหน่อยอยู่ใส่เบิดเลย
เมื่อ อันนี้จะ
คุณนะ
ปลาดุกน้อยอยู่ตรงนี้
ปลาคอหน่อยว่าหันหลายๆสิเบิดเลยเด้อพี่น้องเด้อ แป๊บเดียว
ลูกแม่เดียวป่า ผู้ดีตีค่ะปลาดุกนาห้ามได้จ้ะ
ปลาคอนี่ก็ของหน้าบ่ยายเนี่ย มันลงรีบ่ครับเพื่อมันขอนเฮ้ยจังได
มันโพนแน่
โอ้โตพอดีครับเว้ยคอกเดียวกันคักๆนี่ <laughs> โล90 บาทอะไรวะ แล้วว่าปลาดุกหน่อยปลาดุกหน่อยอยู่ใส่ โอ้เฮามาถือทางมาเนาะบาง ไปบ่ได้เลย นะพี่น้อง
อันจานเท่าใดนี่กุ้ง
ราคาแยงค่ะ
น่ะกระท่อเรา เฮ้ยเราว่ากบเอ้ยปลาดุกปลาดุก
100 บาท ปลาแซ่บได้ปลา ปลาธรรมชาติปลาแซ่บ
เนี่ยเราเลือกกบ โอ้โห พี่น้องมึงนะฮะ
ค่ะ
หมากเมาหมากเมา หมากเมาเก็บบ่ทันแม่แล้วว่ามันสุกไว้เนาะแม่เนาะ หมากเมา หากินยากเด้อครับเด้อเก็บบ่ทันแม่แล้ว <laughs> ครับ หมากเมาหมากเมาโอ้ตอกับพ่อตอ ไปครับ สงสัยเบิดแล้วล่ะปลาดุกแป๊บเดียว ขึ้นมาแป๊บเดียว
บ่ตกดอก
คนมาทางพี่ละบัง
ไข่หมดสิเอา
มาห่มทางพี่ละ
ไข่หมดยังแต่บ่ไข่
ขายดีขนาดป่าเรา
เอานะ ครับไปเข้าไปแบบ มันกำลังย้ายอยู่
อันนี้กล่องละ100แม่อันนี้50 บาท
เบิ่งแนวพี่น้อง เขาสิหมุนไปได้จังไดนี่ คนหลายอีหลีนะครับเด้อ บรรยากาศคึกคักหลายครับ โหดโพ่อีหลีครับผม คนหลายอีหลี มันกระดับเพิ่นหุ่มอีหยังทาง โอ้ย ป่าอีหยังล่ะนี่ก็เดินป่าหยังล่ะแม่นี่
เอาตัวไหนตัวไหนก็ได้บ่
นี่บอกปานไหนไข่เพิ่นบ่เนาะเฮาโพนเฮาแม่นขี้โพนเพิ่นอ่องป่องอยู่
คอยเว้าอยู่มันบ่แม่น
หุ่นตาบุญก็สิเบิดละปลาเพิ่น
เบิ่งบ่เป็น
ต้องไข่อ่องป่องอยู่ก็เป็นขี้โพนแล้วอ่ะ โอ้เบิ่งนี่ก่อน
ขายในไหนต่อนะ
ขีดละ50 บาทโลละ500ครับ
ข้างในมันเต็มข้างในมัน
นี่พี่น้องพุ่นนะ
ได้อันน้อยๆนะมาสัก
บรรยากาศครับคนหลายอีหลีนะครับเด้อ บรรยากาศสีสันตลาดไทยลาว บ้านนาดครับผมตำบลบ้านกลาง อำเภอเมืองจังหวัดนครพนม ตลาดเพิ่นมีทุกเสาร์วันอังคารนะครับ หลังจากน้ำท่วมสูงแล้วก็เริ่มมองที่ผมยืนอยู่นี่มองที่ตลาดในนาสิท่วมหัวครับ แต่ว่านี่น้ำเพิ่นบกลงแล้วเพิ่นก็เลยมาขายของปกติ มึงนะ คนพี่น้องเอ้ย โหดโพ่อีหลีครับบรรยากาศคึกคัก สินค้าส่วนมากก็สิเป็นสินค้าพี่น้องจากสปป.ลาวเฮาเอามาขายครับ นะพี่น้อง เอา งามไปเบิ่งน้ำกัน ได้กลับไป ไปบ่ได้กลับไปคือเก่า โหดโพ่ครับ
โอ้3
พี่น้อง
เอาอะไรจ๊ะ เลือกได้นะจ๊ะจับได้เลือกได้บี้ได้เลยจ้ะใส่กระเป๋ากลับบ้านได้นะจ๊ะไม่ต้องกลัวนะจ๊ะ
กบเขียดหลายนะครับเด้อมึงนี่กบเขียดหลาย
ปลาเผา
กบเขียดปลาดุกเบิดแล้วอยู่นี่ โอ้ยก็ว่ากลับมายังสิมาเอา มันก็โพดคือยังเต็มบักใหญ่หนึ่ง ซื้อไปหิวก็ย่านมันตาย โอ้ โพดโพอันนี้เป็นหมกอีหยังนี่ครับ
ทานไว้อันนั้นต่อ
หมกตอหมกเท่าไหร่แม่
100
หมกละ100นะครับเด้อ ดูนะเห็ดปวกอันเด้ก้ามกับปู ก้ามปูเห็ดปวกตาบ เฮ้ย มาหอย พี่น้องเอ้ยเบิ่งนะเห็นบ่ มารอบนี้เบิดละปลาคออีแม่เรา แป๊บเดียว ไป ย่างไปเบิ่งก่อนโอ้คนหลายอีหลี โพดโพอีหลีครับอาทิตย์น้อยพอเนาะ
ครับผม
โพดโพคักคนก็หลายของก็หลาย หลังจากน้ำท่วมน้ำบก <laughs> คนมาเลาะมาเที่ยวครับตลาดไทยลาวบ้านนาด อำเภอบ้านกลาง ตำบลบ้านกลาง อำเภอเมืองจังหวัดนครพนม ทุกเสาร์วันอังคารนะครับเด้อ
20 บาท
ปูแดง เอียนเอียนเอียน เอียนกับมี ไปเอา เลาะอีกโอ้ คนหลายอีหลีครับผมคนหลายคนหลาย บรรยากาศ สีสันบรรยากาศตลาดไทยลาวบ้านนาดครับผมคึกคักหลาย โอ้ อย่างเนาะ ดู โอ้ยาวไปพุ่นเด้อพี่น้องเด้อ แนวขายนะ ยาวไปทางพุ่นละ แล้วก็ ขึ้นไปทั้งพุ่นก็มีอีกเด้อพี่น้องเด้อขึ้นไปทั้งพุ่นส่วนมากที่เป็นผลไม้รากไม้แล้วก็ เป็นต้นไม้เป็นอาหารทะเลนะครับแต่ว่าขันอยู่ส้นตารางหิมโค้งนี่จะเป็นตลาดไทยลาวเป็นของลาวๆอาหารอีสานบ้านเฮาครับ
ผักใช่ได้อะไร
ห้างตรงห้างตอ
เทโลดหอยหอม เทใส่หอยหอมก็ได้
แล้วสิเท่หอยหอมเลย
นี่มันร้านเสา
บักหอยนี่โลเท่าไหร่พี่ ครับ
50จ้ะค่ะ
บักหอย โอ้ย บักหอยขี่กระต่ายโล50แล้วบักไออันหอยหอมนี่เด้อครับ หอยหอม120เด้อครับเด้อคุณ มันมีห้างโตโอ้ยโลละ400แม่ยังไตเตรียมอยู่สดๆของแท้เลยเด้อพี่น้องเด้อเบิ่งเด้อนี่ วายของแท้เด้อบ่กล้าเด้อ <laughs> บ่กล้าบ่กล้ามาต่อบ้านเราตอนบ่เก็บบ่เสือเด้อ บ่กล้าลอง <laughs> บ่ลองบ่ลอง <laughs> ออกด้วยหัวบวนครับพ่อค้าครับ ต่อเล่าโลละ400เลาะเบิ่งได้ครับมีหลายราคา ข้างใน500ข้างนอก400 300เขามาเลาะเบิ่งได้ครับ แล้วก็นั่งขายเป็นสี่ละครับผม ยาวไปฮอดพุ่นละ
นี้ก็เจ้า